สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะน้ำหนึ่งจะพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมนะคะ อัปเดตสต็อกอัลติสติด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  ติดจะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเพชรยนต์นะคะ และวันนี้นะคะ พบกับน้ำหนึ่งนะคะ และน้ำหนึ่งจะพาทุกท่านนะคะ ไปอัปเดตสต็อกรถ Toyota Corolla Altis นะคะ วันนี้นะคะห้ามพลาดเลยคลิปนี้นะคะ พิเศษมากๆใครที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดกลางนะคะ แล้วก็อยากจะได้เอาไว้ใช้งานนะคะ ประหยัดน้ำมันถึกอึดทนนะคะ ปัญหาจุกจิกนี้ไม่ค่อยมีเลยนะคะ กับ Toyota Corolla Altis นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะอัปเดตสต็อกให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะคะ และคลิปนี้นะคะน้ำหนึ่งนะคะ คลิปนี้ <laughs> รีวิวอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ เสรีไทยนะคะ ซอย 68 เลี้ยวเข้ามาเลยนะคะ ที่ซอย 68 ลงสะพานเลี้ยวซ้ายตรงสุดเข้ามาคุณจะเจอรถอาณาจักรรถยนต์นะคะ ที่เป็นรถมือสองนะที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรี เอาละค่ะนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเรามีสต็อก กี่คันกันบ้างบอกเลยว่ามีมากถึง 80 กว่าคันเลยนะคะ มีทั้งสีดำสีขาวสีเขียวสีชมพู <laughs> ไม่ใช่ มีสีบรอนซ์เงิน สีดำนะคะ สีขาวนะคะ แล้วก็มีสีเทาดำด้วยนะคะ เมื่อกี้สีเขียวสีชมพูไม่มีนะคะ <laughs> อ่ะมาเดี๋ยวน้ำหนึ่งดูข้อมูลก่อน รถมันเยอะมากเลยนะคะ วันนี้มึงจะมาอัปเดตสต็อกรัวๆนะคะ มาเริ่มจากคันแรกกันดีกว่านะคะ สีนี้นะคะเป็นสีที่ขายดีมากๆ รู้ไหมว่าอัลติสเนี่ยที่เพชรยนต์เป็น best seller คืออันดับ1 1 1 1 1เลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะอัลติสนะคะ แต่ละเดือนเนี่ยขายมากกว่า 35 คันเลยนะคะ มากกว่า 35 คันนะคะ มีเดือนหนึ่งอัลติสนะคะ ขายไปมากถึง 45 คันเลยนะคะ มากถึง 45 คันเลยบอกเลยว่าอัลติสนะคะ ที่นี่เราขายดีมากๆ การันตี ลูกค้ากลับมาซื้อแล้วคันนึงแนะนำต่อกันมาซื้อกันเยอะเลยนะคะ บางคนเนี่ยดูคลิปเรามานะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ ขับรถแบบมาไกลเพื่อที่จะมาดูรถอัลติสที่เพชรยนต์กันเลยทีเดียวอ่ะมาดูคันแรกกันดีกว่านะคะ มาดูคันนี้ คันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินมาเริ่มจากคันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนึ่งขอดูข้อมูลสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถเราเยอะมากๆนะคะอัลติสเนี่ยบอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะเป็นอัลติสโฉมปี 2018 นะคะ ปี 2018 นะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ2เส้นนะคะโฉมนี้นะคะ บอกเลยว่าข้อดีของเขาในเรื่องของความปลอดภัยรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Minor Change นะคะ ก็คือมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 ใบ นะคะได้ถุงลมนิรภัย 7 ใบด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของแม็กนะคะแม็กขอบ 16 นิ้วนะคะตัวนี้นะคะได้เป็นเดิมจากโรงงานนะคะเป็นแม็กสี two-tone นะคะแล้วจะบอกว่าถุงลมนิรภัย 7 ใบนะคะไม่พอนะคะคันนี้นะคะได้เป็นปุ่ม push start แล้วด้วยนะคะได้เป็นปุ่ม start มือ push start stop ด้วยมือแล้วก็ด้านหลังของเขาด้านท้ายของเขานะคะคือ สามารถเปิดจากด้านหลังได้นะคะเป็นรุ่น Minor Change แล้วแล้วก็รุ่นนี้นะคะขายดีมากๆเลยนะคะใครสนใจคันนี้ปี 2018 ราคาตั้งขายที่ 469,000 บาทคันนี้นะคะจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 นะคะ จัดยอดได้เต็มด้วยนะคะก็คือคันนี้ราคา 469,000 จัดยอดได้ลดๆเลยจัดยอดได้อยู่ที่ประมาณ 550,000 ออกรถฟรีดาวน์ได้ออกรถ0 บาทได้นะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนใครที่กำลังมองหารถที่แบบว่าอยากออกรถนะคะไม่ใช้เงินสักบาทก็เข้ามาดูได้ที่นี่เลยนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพามาดูด้านในขอให้ดูด้านในคันนี้ก่อนได้ไหมนะคะมาดูภายในด้านนี้ก่อนดีกว่านะคะ รุ่นนี้นะคะได้เป็นภายใน คันนี้นะคะ เป็นปี 2000 เป็น 1.8e นะคะเป็น 1.8e นะ 1.8e จะแตกต่างกับ 1.6e ยังไง 1.8e นะคะคันนี้จะได้ถุงลมนิรภัย 2 ใบนะคะไอที่บอกว่า 7 ใบเป็น 1.6G อันนี้เป็น 1.8 นะคะจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะเบาะผ้าสีดำนะคะ แล้วก็ในตรงนี้นะคะก็เป็นเกียร์ อัตโนมัตินะคะ เป็นเกียร์ CVT นะคะ Super CVT นะคะก็ได้หน้าจอนะคะอันนี้เป็น 1.8 นะราคานะคะอยู่ที่ 469,000 นะคะอันนี้ 1.8e นะ <laughs> ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ 1.8e ปี 2018 นะคะแต่ว่า 1.8e ของเขาจะเป็นกุญแจไขนะคะย้ำนะคะเป็นกุญแจไขไอตัวที่มันเป็น Push Start เป็น 1.6G นะคะเมื่อกี้น้ำหนึ่งไม่ได้ดู <laughs> อ่ะมาอันนี้คือเริ่มใหม่นะ 1.8e นะคะราคาตั้งขาย 469,000 ปี 2018 คันนี้ใหม่อยู่ที่ 186,000 นะคะก็ถือว่ารถประมาณ 5 ปีก็ถือว่าขับอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่ากิโลก็ถือว่าโอเคนะคะระยะทางเหมาะสม 1.8e ราคาตั้งขายที่ 469,000 นะคะอ่ะตัวนี้ใครที่กำลังมองหาแบบว่า เครื่องใหญ่เครื่อง 1,800 ก็เป็นคันนี้แนะนำได้เลยนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินอ่ะมาเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปดูคันที่ 2 กันต่อเลยนะคะคันที่ 2 นะคะคันนี้เป็น 1.6G นะคะเป็น 1.6G ปี 2010 10 10 10 คันนี้เป็นปี 2018 นะคะปี 2018 เหมือนกันแต่คันนู้นจะเป็น 1.6 1.8 นะคะคันนี้จะเป็น 1.6G 1.8E กับ 1.6G นะคะตัวนี้นะคะก็ โฉมหน้าเหมือนกันค่ะแต่ว่าต่างกันที่เครื่องนะคะแล้วก็เบาะนะคะมาดูตัว G กันดีกว่านะคะแต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่ได้แบบเดินทางไกลมากๆหรือว่าขับขี่ แถวในเมืองแต่ว่าบางทีก็ ขับไปเขาเรียกว่าอะไรอะไปรับผู้โดยสารได้นะคะ ก็ใช้เป็นรุ่นนี้กันก็เยอะนะคะ คันนี้นะคะเป็น 1.6G นะคะ ปี 2018 เช่นเดียวกัน คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 469,000 เช่นเดียวกันเลยนะคะ ต่างกันที่ปีนะคะ ก็คันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังมาดูเบาะหนังกันดูแบบรวดเร็วเลย มา คันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะอ่ะถุงลมนิรภัย 7 ใบนะคะไมล์อยู่ที่ 112,000 กิโลกว่าๆได้เป็นปุ่ม push start นะคะคันนี้สตาร์ทด้วยมือนะคะ แล้วมาดูด้านหลังค่ะนะคะ มาดูด้านหลัง อันนี้เมื่อกี้น้ำหนึ่งไม่ได้เปิดด้านหน้านะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะสามารถเปิดด้านหลังได้เลย ดีอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่ต้องไปดึงด้านหน้านะคะ หรือว่าเปิดจากกุญแจนะคะนี่คือเปิดด้านหลังถ้าเราปลดล็อกนะปลดล็อกเราสามารถเปิดจากด้านหลังได้เลยนะคะ แล้วก็รถทุกคันเราการันตีค่ะนะคะ ก่อนที่จะปล่อยถึงมือลูกค้านะคะยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีครบแน่นอนนะคะคันนี้สวยมากๆเลยนะคะอ่ะนะคะทะเบียน 5881 นะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้วย คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงิน สีเทานะคะอ่ะมาดูคันต่อไปกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะสีดำนะคะ สีดำป้ายทะเบียน 171 นะคะ คันนี้สีดำ สีดำใครที่กำลังมองหารถที่แบบบางคนก็ชอบเนาะรถสีดำนะคะดุดันนะคะเลขทะเบียน 3 ตัวด้วยนะคะ ได้เป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ เดิมสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูข้อมูลแป๊บหนึ่งนะคะคันนี้ อันนี้เดี๋ยวดูด้านในนะคะอ่ะมาคันนี้น่าจะเป็น 1.6G นะคะ เป็น 1.6G นะคะ 181เนาะเลขทะเบียน 181 หรือ 171อ่ะมาดูกันนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นถุงลมนิรภัย 7 ใบเช่นเดียวกัน คันนี้เป็น 1.6G ค่ะ ปี 2017 นะคะ ปี 2017 สีดำไมล์อยู่ที่ 145,000 กิโลกว่าๆนะคะ ก็เป็น push start เช่นเดียวกันนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ ภายในสวยมากๆนะคะเอามาดูด้านหลังกันด้วยเมื่อกี้ คันเมื่อกี้เราไม่ได้ดูด้านหลังเนาะเอามาดูด้านหลังค่ะนะคะ ด้านหลังนะคะก็กระเป๋าใส่เอกสารนะคะจะอยู่ฝั่งด้านหลังผู้โดยสารนะคะ ตอนหน้านะคะ อยู่ด้านหลังผู้โดยสารตอนหน้าอ่ะสวยมากนะคะ สีอันนี้คือสีดำนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ภายในสีดำต้องเป็น 1.8 นะคะอ่ะมาดูถัดไปนะคะ อันนี้ก็เป็น Altis เช่นเดียวกันนะคะ เป็น 1.6 ไม่ใช่สิ 1.8e นะคะ เป็น 1.8e สีบรอนซ์เงินเรามีเยอะค่ะทั้ง 1.8 นะคะ หรือว่าจะเป็น 1.6 นะคะ ปี 17-18 นะคะเป็นโฉมนี้นะคะ หรือปี 16 ไปปลายนะคะ ก็จะเป็นโฉม minor change แล้วนะคะอ่ะมาดูนี่ค่ะ นี่เป็นกระจังหน้าโครเมียม 3 เส้นนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น 1.6G แต่ว่าเป็นก่อนโฉมหน้า minor change นะคะ เป็นก่อนโฉมหน้า minor change นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 7,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 ไปปลายๆนะคะ ปี 2016 นะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 494,000 นะคะอ่ะก็เราดูสีบรอนซ์เงินสีดำไปแล้วมาดูสีขาวกันบ้าง คันนี้นะคะเป็น 1.6G สีขาวสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบสีขาวนะคะนี่นะคะให้ดูไฟท้ายเดิมไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะค่ะนะอันนี้เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ มาดูกันดีกว่าดูด้านหน้าอ่ะให้ดูด้านหน้านะคะ มาดูด้านหน้า คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 439,000 ปี 2018 ด้วย มาอยู่ที่ 190,000นะคะ 439,000 นะคะ 439,000 ปี 2018 นะคะ ใหม่ 192,000 1.6G นะคะ 1.6G อ่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งดู 439,000 นะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งมีเราเซลล์เราทุกคนนะคะหาดอกเบี้ยพิเศษถูกๆให้ไม่ต้องกังวลเอาเครดิตเข้ามาดูได้เลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ทุกคันค่ะนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะอ่ะอันนี้นะคะถ้าผ่อนสบายๆระยะยาวเนาะจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 7,000 7,700 ประมาณนี้นะคะ บวกลบนิดหน่อยนะคะ บวกลบนิดหน่อยนะคะอ่ะมาดูถัดไปกันบ้างนะคะคันนี้ 1.6G นะคะ 439,000 นะคะสีขาวหรือจะเป็นสีดำอีกสักหนึ่งตัว สีดำอีกสักหนึ่งตัวนะคะอ่ะนี่นะคะ สวยจริงๆ คันนี้นะคะเป็นโฉมหน้า minor change เช่นเดียวกัน แล้วก็คันนี้ก็เป็นโฉมหน้า minor change เช่นเดียวกัน ใครสนใจคันไหนนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะว่าเมื่อกี้นะคะ ดูรีวิวจากน้ำหนึ่งมานะคะ คันนี้สีดำนะคะ ทะเบียนนี้นะคะ สอบถามได้นะคะ หรือจะเป็นคันนี้นะคะสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้นะคะเป็นโฉมหน้า minor change เช่นเดียวกัน ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ 479,000 คันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยมาก ไมล์ไม่ถึงแสนเลย ไมล์อยู่ที่ 85,000กิโลกว่าๆนะคะ ก็คันนี้นะคะจะผ่อนอยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะคะ 479,000 อยู่ที่ประมาณ 8,000 นะคะ คันนี้ปี 2018 นะคะ สีเทาสีบรอนซ์เงิน อ่ะ คันนี้ก็เช่นเดียวกัน เรามีเยอะมากๆเลยเห็นไหมนะคะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ สีเทานี้เราเดินมาหลายคันแล้ว อันนี้คือเรายังไม่ได้ไปไหนนะคะ อ่ะ คันนี้นะคะก็เป็น 1.6G เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ปี 2018 นะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ เดี๋ยวนะ น้ำหนึ่งดูก่อน ไมล์อยู่ที่ 139,000 449,000 นะคะ คันนี้ 449,000 ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ตามด้านล่างนี้เลยนะคะอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ เดี๋ยวด้านหลังน้อยใจ ด้านหลังน้อยใจแล้วนะคะคันนี้นะคะมาดูปีนี้กันบ้างโฉมตัวนี้นะคะเป็นปี 2011 นะคะปี 2011 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 249,000 บาทใครที่อยากผ่อนสบายๆนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 น้ำหนึ่งแนะนำคันนี้เลยนะคะเป็นโฉมหน้าแบนบอกเลยว่าโฉมนี้นะคะไปดูได้นะคะ ในเรื่องของความอึดถึกทนนี้แบบว่าเป็นที่หนึ่งในเรื่องของปัญหาจุกจิกเนี่ยน้อยมากที่จะมีปัญหาจุกจิกโฉมนี้คือทนมากๆเลยนะคะโฉมฉายาเขาโฉมหน้าแบนฉายาเขาโฉมหน้าแบนนะคะคันนี้เป็นปี 2011 นะคะราคาตั้งขาย 249,000 ตัวนี้นะคะเป็น 1.6E เป็น CNG ด้วยใครที่มองหารถ CNG นะคะบอกเลยว่ารถของเพชรยนต์นะคะ CNG จะเป็นเดิมแท้จากโรงงานดูง่ายๆเลยนะคะของ CNG จากโรงงานก็คือเขาจะเติมตรงฝาถังนะคะไม่ใช่เติมด้านหน้าถ้าเป็นด้านหน้านี่คือใส่มาเนาะจะเติมฝาถังนะคะคันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 เป็นไงคุ้มไหมคะคุ้มมากนะคะมาดูนะคะก็เป็นตัวนี้ จะเป็นสีเทานะคะสีบรอนซ์เงินเช่นเดียวกันนะคะสีบรอนซ์เงินเห็นไหมให้ดูท้ายเขาสวยมากนะคะท้ายเขาสวยมากนะคะ คันนี้น่าจะล็อกไว้นะคะไม่เป็นไรนะคะมาดูสีดำกันบ้างหน้าแบนสีดำนะคะ คันนี้น่าจะเป็น CNG เช่นเดียวกันนะคะเป็น CNG เช่นเดียวกัน CNG จากโรงงานเลยนะคะคันนี้นะคะราคาตั้งขายคันนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูข้อมูลก่อน <laughs> นะคะคันนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่เท่าไหร่เนาะนะคะของเรามีเยอะมีตั้ง80กว่าคันเลยอันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่รีวิวอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะเรามีโกดังเก็บรถยนต์ด้วยนะคะอยู่ด้านหลังนู้นเลยนะคะน้ำหนึ่งเคยพาไปแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวจะพาไปโกดังสามมั่งนะคะอ่ะมาดูคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ ค้นหาก่อน คันนี้นะคะราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ ปี 12.13 นะคะ 219,000 อันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 นะคะอ่ะมาดูกันต่อ นะคะอ่ะเอาติดฝั่งนี้กันบ้างนะคะก็มีสี บอลเงินอีกแล้วอีกสักหนึ่ง อ่ะอันนี้เปิดได้อันนี้ไม่ได้ล็อกไว้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสีบอลเงินมีเซ็นเซอร์ถอยเซ็นเซอร์กะระยะด้วยนะคะคันนี้นะคะ มาดูด้านหน้ากันดีกว่านะคะดูด้านหน้ากันนะคะ อ่ะมา คันนี้นะคะราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ 410,000 ไม่ใช่สิ 479,000 บาทนะคะ อ่ะ รถทุกคันค่ะเรามีสคบนะคะเราจะมีสคบไว้ด้านหน้านะคะนี่นะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะเรามีราคาคันนี้นะคะปี 2018 จะบ่งบอกหมดเลยนะคะราคา 479,000 นะคะ 1.6G ปี 2018 อุ๊ยไมล์น้อยมากไมล์อยู่ที่ 60,000 กิโลกว่าๆเองนะคะคันนี้คุ้มมากนะคะราคา 479,000 ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ผ่อนประมาณ 8,000 ต้นๆนะผ่อนประมาณ 8,000 ต้นๆนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งเช็คดูแป๊บหนึ่ง คือตอนนี้นะคะโปรโมชั่นของเราเนี่ย คือตอนนี้ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ จะปล่อยตอนไหนนะคะก็คือเดือนนี้เป็นเดือนกันยาก็คือโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยจะหมด 15 กันยาก็คือ 2.99 จะผ่อนอยู่ที่7 ปีนะคะ84 งวด 2.59 จะผ่อนอยู่ที่ 4 ปี 2.79 ผ่อน 5 ปีและ 2.99 จะผ่อน 6 ปี 7 ปีถ้า 2.99 เนี่ยคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวคำนวณให้ถูกก่อน <laughs> คันนี้นะคะ อ่ะมา 479,000 นะคะ 479,000 ถ้า 2.99 คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,600 เองอะประมาณ 7,600 ประมาณนี้เลยนะคะประมาณนี้เลยฟรีดาวน์นะฟรีดาวน์ด้วยผ่อนอยู่ที่ 7,600 นะคะปี 2018 ไมล์น้อยมากถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะคุ้มมากๆเลยมาดูภายในอ่ะดูภายในฝั่งนู้นดีกว่าดูภายในฝั่งนู้นดีกว่านะคะจะได้เห็นเนี่ยค่ะคันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังนะได้เป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็ได้เป็น push start ด้วยนะคะในเรื่องของความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัย7ใบนะคะเกียร์นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะคะแบบ sequential shift นะคะก็นี่ค่ะไต่ระดับเกียร์ได้นะคะต่อให้เป็นเกียร์อัตโนมัติก็สามารถไต่ระดับเกียร์ได้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power multi function มีฟังก์ชันด้านซ้ายมือด้วยนะคะมีฟังก์ชันด้านซ้ายมือด้วยนะคะกระจกก็ อันนี้นะคะเป็นเนี่ยค่ะมีตัวตัดแสงนะคะแล้วก็ไฟ โอ้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะน้ำหนึ่งชอบมากเลยนะคะผู้หญิงเนาะขับรถต้องมีไฟนะคะ นี่นะคะมีกระจกนะคะทั้งสองบานเลยนะคะมีกระจกทั้งสองบานเลยตรงนี้ก็มีนะคะอ่ะนี่นะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากคุ้มมากๆเลยนะคะแล้วก็ มีไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารด้วยนะคะกว้างนั่งสบายถึกอึดทนอะไหล่หาง่ายเข้าซ่อมที่ไหนก็ได้บอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะคันนี้ไมล์ 60,000 ผ่อนอยู่ที่ 7,600 คุ้มจริงๆนะคะกับโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษแต่ถ้าหลังวันที่ 15 ไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลไปนะคะก็ยังมีดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 เช่นเดียวกันนะคะแต่ผ่อนอยู่ประมาณ 5 ปีนะคะมาดูคันต่อไปกันนะคะกับคันนี้ค่ะสีบรอนซ์เงินสีเทานะคะปี 2018 นะคะ คันนี้ปี 2018 1.6G ราคาตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 8,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ก็คันนี้ออกรถฟรีดาวน์นะฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มจัดยอดได้ล้นๆเลยนะคะอ่ะมาดูคันต่อไปอีกหนึ่งคันค่ะนะคะ เป็นตัวสีบรอนซ์เงินเช่นเดียวกัน แต่ตัวนี้จะต่างกันกับตัวนี้นะตัวนี้เป็นกระจังหน้า 3 เส้นนะคะ ปี 2016 นะคะ คันนี้เป็นปี 2016 ราคาตั้งขายอยู่ที่ ว้าว 345,000 นะคะทำไมถึงราคาอยู่ที่ 345,000 ก็คันนี้ไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 220,000นะไมล์อาจจะค่อนข้างที่แบบปาไป 200,000 เนาะเราก็เลยได้ราคานี้นะคะ ราคานี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 บาทนั่นเองนะคะ ก็ผ่อนสบายๆนะคะ ก็เราการันตีอยู่แล้วนะคะในส่วนของตัวเครื่องเครื่องเดิมแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ ตัวเครื่องตัวถังโครงสร้างนะคะ ตรงนี้นะคะมั่นใจได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือผ่อนสบายๆเนาะเพราะว่าเป็นโฉมหน้าเก่าก่อน minor change นะคะ ก็ผ่อนอยู่ที่ 6,000 ค่ะ มาดูคันต่อไปนะคะ คันนี้เลขทะเบียนสวยมากนะคะ ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนป้ายทะเบียนหรือเปล่านะคะอันนี้นะคะเขียนว่าติดจองด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูคันนี้นะคะอ่ะมาดูป้ายคันนี้นะคะเป็น Altis 1.6G ปี 2018 นะปี 2018 นะคะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ 489,000 บาท ไมล์น้อยมาก ไมล์อยู่ที่ 40,000 เองนะคะ ไมล์อยู่ที่ 40,000 คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 ไมล์ 40,000 นะคะ สวยมากดูเลขทะเบียนดิ ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวอันนี้ใครสนใจคันนี้นะคะ สอบถามติดต่อกันเข้ามาได้อีกทีหนึ่งนะคะ โทรเข้ามาหาเราได้หรือว่าตามด้านล่างนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ น้ำหนึ่งพาอัปเดตสต็อกนะคะ บอกเลยว่าเรามีอีกเยอะเลยนะคะ มีถึง 80 กว่าคันเลยนะคะ 80 คันเลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ เพราะว่าอัลติของเรานะคะเป็น best seller เป็นที่ 1 ของเพชรยนต์เลยนะคะ แต่ละเดือนนี้เป็น best seller นะคะ เป็นตัวท็อป 1 เลยติด 1 ใน 3 เลยนะคะ ก็คันนี้นะคะ ก็มีหลายสีหลายโฉมด้วยกันนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อตามด้านล่างนี้เข้ามาเลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะน้ำหนึ่งพาไปอัปเดตสต็อก อัปเดตสต็อกนะคะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ว่าน้ำหนึ่งจะพาไปอัปเดตสต็อกนะคะค่ายไหนรุ่นไหนกันอีกนะคะ เอาล่ะคลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ได้นะคะ คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ